สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำ random ในหัวข้อ ความรักครั้งใหม่ของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ จะเป็นความรักในรูปแบบใดหรือจะเป็นคนแบบไหน เรามาหาคำตอบจากพี่ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้ และขอบคุณสำหรับของขวัญของรางวัล รวมถึงการสนับสนุนช่องด้วยการกดขอบคุณหรือกดแตงใต้คลิปด้วยนะคะ และเดี๋ยวในเดือนธันวาคมจ๋าจะเปิดรับดูดวง ดวงรวมประจำปี 2569 รายบุคคล ซึ่งจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดเป็นองค์ประกอบในการดูดวงด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเพิ่มรายละเอียดไว้ในช่องของชุมชนให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ จะเป็นในรูปแบบใด The Fool ความรักครั้งใหม่ของคุณใบแรกพลังงานเป็นเหมือนคนที่ปล่อยกันไปแล้ว ปล่อยกันไปแล้ว แต่ใจคุณยังไม่ปล่อยหรือใจเขายังไม่ปล่อย ดังนั้นความรักครั้งใหม่ของคุณมีแนวโน้มมากว่าจะเป็นความรัก หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้ว และคุณกับเขาปล่อยมือปล่อยความสัมพันธ์กันไปแล้ว ทั้งตัวคุณและตัวเขาถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็น The Fool จะเป็นอิสระจากกัน แต่มันยังมีปมในใจยังมีความผูกพัน ยังมีความยึดติดผูกติดกันและกันอยู่ในนั้น ดังนั้นมีโอกาสสูงมากนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ จะเป็นคนที่เคยปล่อยมือกันไปแล้ว ราชาถือถ้วย ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้คือคนที่คุณกับเขาเคยคบหากัน บางคนอาจจะเป็นสามีภรรยากันมาก่อนแล้วเลิกลาตัดจบกันไป หรือบางคนอาจจะเป็นคนรักกันที่ค่อนข้างคบหากันแบบจริงจัง คนคนนี้จะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งในประเด็นคนคุยไปได้เลย เพราะว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่เคยคบหากับคุณในฐานะคนรักมาแล้ว และชัดเจนกันในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะชัดเจนกันแค่คุณกับเขา หรือชัดเจนในสายตาของคนอื่นก็ได้นะคะ ถ้าชัดเจนในมุมของคุณกับเขาก็คือการที่เรารู้ว่าเราสองคนเป็นคนรักกันเป็นแฟนกันเพียงแต่ยังไม่ได้บอกให้ใครรู้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตัดคนคุยหรือตัดคนใหม่ออกไปได้เลยนะคะ The Chariot คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ คนคนนี้เดินออกไปจากชีวิตของคุณ ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เอง เป็นคนที่ปล่อยมือคุณไปเอง แล้วในตอนนี้เขากำลังจะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ8ดาบ ซึ่งจริงๆตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ปล่อยวางคนคนนี้ไปเลย คุณยังคิดถึงนึกถึงเขาอยู่ แล้วบางคนคุณก็ไม่ได้คิดที่จะมองหาความรักครั้งใหม่ด้วย บางคนค่อนข้างชัดเจนว่าคุณยังรอเขาอยู่ บางคนถึงคุณไม่ได้รอแต่คุณก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร เพราะคุณยังรักและฝังใจกับคนคนนี้อยู่ ดังนั้นการที่คุณยังอยู่ตรงนี้ มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เขากลับมาหาคุณ แต่ถ้าหากคุณไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้ว หรือมีคนคุยคนใหม่แล้ว แต่คุณยังไม่แน่ใจว่าคนที่คุณกำลังพูดคุยอยู่จะใช่คนที่คุณต้องการหรือไม่ ถ้าหากคุณเปิดใจไปแล้ว คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ มันต้องเป็นคลิปของคนที่ยังไม่ยอมเปิดใจ ยังรอ รอเหมือนไม่รอ รอแต่ไม่ได้จดจ่อ แต่ยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะคะ แต่ถ้ากรณีที่คุณเปิดใจไปแล้ว คลิปนี้ไม่ใช่นะคะ3ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์ไป เพราะเขามีความสัมพันธ์ซ้อน เขามีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือมีตัวเลือกทางเลือกอื่นในชีวิต บางคนมันอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวของเขาที่อาจจะกีดกันคุณกับเขาทำให้ไม่สามารถไปต่อกันได้ ถ้าหากคุณมีคนเก่าที่เป็นลักษณะตามที่จ๋าบอกคือ เป็นคนที่เคยปล่อยมือกันไปแล้ว เป็นคนทางไกล เป็นคนที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเอง แต่คุณยังรักและยังรอ และเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเดินออกไปเพราะปัจจัยที่3 คนที่3 ก็ถือว่าคนคนนี้กำลังจะกลับมาเป็นคนรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ10ดาบ คนคนนี้เคยสร้างความเจ็บปวดเสียใจมาให้กับคุณอย่างหนักหนาสาหัสมาก คุณเจ็บปวดกับคนคนนี้มาก บางคนคุณถึงได้ฝังใจยังไม่สามารถเปิดใจให้ใครเข้ามาได้ ยังไม่สามารถ move on ได้ เพราะคุณยังฝังใจกับความรักความเจ็บปวดที่มีต่อคนคนนี้อยู่ ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาเยียวยาใจคุณอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณคือคนเก่าคนในอดีต คนที่เคยเดินออกจากชีวิตของคุณไป 5 ไม้เท้า ในครั้งนี้นะคะ เขาตั้งใจที่จะกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณ ต่อให้เขาจะต้องมีปัญหากับคนรอบข้าง หรือต่อให้เขาจะต้องมีปัญหากับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่เขาตัดสินใจแล้วที่เขาจะต่อสู้ และฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นเพื่อให้ได้กลับมารักกับคุณอีกครั้ง ดังนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าปัญหาเดิมที่ทำให้คุณกับเขาต้องแยกทางกัน ไม่ว่าจะเป็นเพราะเส้นทางอาชีพหรือเส้นทางการใช้ชีวิตของเขา ที่มันอาจจะไปคนละทิศคนละทางกับคุณ หรือครอบครัวคนรอบตัวของเขาที่ไม่ชอบคุณก็ตาม ในครั้งนี้คนนี้จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ได้กลับมารักกับคุณและครองรักกับคุณนะคะ 7 เหรียญ เหมือนที่จ๋าบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าคนเก่าคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากๆคนนี้ จะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ที่ตั้งใจกลับมารัก ตั้งใจกลับมาดูแลรักษาและเยียวยาจิตใจอันเจ็บปวดและบอบช้ำของคุณ คุณเจ็บปวดเพราะเขามามาก ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีหัวใจ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลย ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้เขาจะกลับมาดูแลเยียวยาและรักษาความบอบช้ำในใจของคุณ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณเพื่อทำให้คุณสามารถยิ้มได้อีกครั้ง รอยยิ้มของคุณที่ออกมาจากใจ รอยยิ้มที่เกิดจากการกระทำของเขา คนคนนี้มีความตั้งใจจะกลับมาสร้างรอยยิ้มและเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ ไฮโดรแฟนต์ ช่วงเวลาที่คุณกับเขาเลิกลากันไปห่างหายกันไป เขาได้คำตอบกับตัวเอง เขาได้คำตอบกับหัวใจ ว่าคนที่เขาต้องการจริงๆ มันคือใคร ซึ่งคำตอบก็คือคุณ ดังนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถ้าหากเขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ เหมือนที่จ๋าบอกว่าเขารู้นะคะว่าคุณเจ็บปวดเสียใจเพราะเขามากแค่ไหน เขาจะกลับมาขอโทษคุณ และจะกลับมาแก้ไข กลับมาชดใช้ กลับมาชดเชยทำสิ่งดีๆตอบแทนให้กับคุณ เพื่อทำให้คุณบรรเทาความเจ็บปวด และทำให้บาดแผลในใจของคุณ ที่เกิดจากการกระทำของเขา มันจางหายหรือลดลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และการกลับมาในครั้งนี้เขากลับมาโดยที่เขารู้ตัวดีแล้วว่าเขาต้องการอะไรและต้องการใคร ดังนั้นไม่ว่าเขาจะต้องทำอะไรเพื่อรักษาคุณเอาไว้ คนคนนี้ก็พร้อมจะทำ พร้อมจะต่อต้าน พร้อมที่จะตัด พร้อมที่จะสู้เพื่อคุณ ดังนั้นความรักครั้งนี้เขาไม่คิดที่จะปล่อยมือคุณเหมือนในอดีตอีกแล้ว เขาตั้งใจที่จะเดินหน้าต่อไปกับคุณในระยะยาวนะคะ ราชาถือไม้เท้า เขาจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์มาก่อน และไม้เท้ามันเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ ดังนั้นจ๋ามองว่า ไม่นานนะคะ มีโอกาสสูงมากว่าภายใน 3 วัน 7 วัน หรือช้าที่สุดไม่เกิน 7 สัปดาห์ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา เพราะเขามีความร้อนใจ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากเคลียร์ใจกับคุณ และอยากทำให้เราสองคนได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้ง แต่บางคู่บางกรณีนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น เขาติดต่อคุณมาในครั้งนี้ แต่อาจจะยังไม่ได้กลับมาหาคุณในทันที เพราะเขาอาจจะติดภาระพันธะอะไรที่เขาต้องไปจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้แล้วเสร็จ แต่ว่าเขาไม่ได้จะหายไปจากคุณนะคะ เขาติดต่อคุณมาเพื่อสร้างความมั่นใจ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เสียเวลารอใครเปล่าๆ และเขาอยากได้ความมั่นใจว่าคุณจะยังอยู่ตรงนี้เพื่อเขา แล้วเขาจะรีบกลับไปเคลียร์ปัญหาของตัวเอง และเขาจะกลับมาอีกครั้งในช่วงปีหน้านะคะสำหรับบางกรณีเพราะด้วยความที่คุณกับเขามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาจัดการในหลาย ๆ เรื่อง และเขาตั้งใจที่จะมาพบมาเจอคุณเพื่อมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ซึ่งบางกรณีจริง ๆ นะคะ การกลับมาแบบถาวรหรือการกลับมาแบบดีที่สุดของเขาอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าคือช่วงพฤษภาถึงกรกฎาคมนะคะ แต่ภายใน 3 วัน 7 วันหรือ 3 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 7 สัปดาห์นี้คนคนนี้จะติดต่อคุณมาก่อนนะคะ 6 เหรียญและเจตนาเหมือนที่บอกคือจะกลับมาขอโอกาส จะกลับมาขอโทษ จะกลับมาขอความมั่นใจว่าคุณจะยังอยู่ตรงนี้เพื่อเขา คุณยังจะรอเขา และเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเขาจะกลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ต้องการคำตอบที่ชัดเจนและมั่นใจจากคุณ แล้วเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ดังนั้นการติดต่อมาในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาเพื่อขอโอกาสจากคุณอย่างชัดเจน และอยากได้คำตอบที่ชัดเจนจากคุณเช่นกันว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม 3 เหรียญภายใน 3 วันหรือ 3 สัปดาห์ไม่เกินนี้นะคะจ๋ามองว่าคนคนนี้จะติดต่อคุณมา เพราะในตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการวางแผนการจัดการว่าจะติดต่อคุณมาในรูปแบบใด หรือติดต่อคุณมาด้วยเรื่องอะไรก่อนดีเพื่อเปิดบทสนทนาระหว่างกัน เพราะบางคนคุณกับเขาอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันหรือการติดต่อสื่อสารของคุณมันอาจจะหล่นหายไปแล้ว อาจจะขาดการ connect กันมานาน ดังนั้นมันต้องหาช่องทางที่จะติดต่อคุณมาอีกครั้ง แต่คนคนนี้จะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จาก topic ของเราความรักครั้งใหม่ของคุณคือคนเก่าคนที่คุณกับเขาปล่อยมือกันไปแล้ว เป็นคนทางไกล คนที่เดินออกจากชีวิตของคุณไป เพราะปัญหาเรื่องทางเลือกที่ 3 หรือคนที่ 3 ในความสัมพันธ์ แต่เขากำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีกันย์ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ